ดึงออกมา
หมุนครับ
แล้วก็หมุนมาทางนี้
ครับสวัสดีวันนี้สวัสดีครับวันนี้มาส่งเครื่องคั้นน้ำอ้อย F ห้า Proplus สิบแปด ลูกปืนนะครับ เรามาดูกันนะครับการทำงานของเครื่องนะครับ เยอะ แห้งสนิทเลยครับผม หมดร้องไห้ครับ สิบแปด ลูกปืนนะครับชุด frame body ด้านข้างนี้นะครับ เปลี่ยนจากอลูมิเนียมหล่อนะครับเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่แล้วนะครับ แล้วเพิ่มลูกปืนขึ้นมาอีก จากสิบสองตลับเป็นสิบแปดตลับนะครับดู คั้นแห้งสนิทเหมือนเดิมครับ แต่ความคงทนนะครับ คงทนมากกว่าเดิมครับผม
ปล่อยมันไหลไปเองใช่ไหมไม่ไม่เราเราไม่ต้องจับเนาะ
ไม่ต้องจับเลยจ้ะ อ่ะใส่เลยจ้ะ
ดูครับอันนี้ที่ไหนนะครับพี่ขอโทษครับ
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
ครับนางรองบุรีรัมย์นะครับส่งถึงหน้าบ้านครับดูแลถึงหน้าบ้านครับผม
อ๋อแล้วเราก็ปล่อยมันไปเลย
ครับประคองไว้เฉยๆสมมติว่าเกิดเหตุฉุกเฉิน กดหยุดเครื่องได้เลยกัดตัดการทำงานของเครื่องครับ แล้วก็บิด ครับผม สามารถเครื่องสามารถถอยหลังได้หยุดแล้วถอยหลังได้อ้อยหักอ้อยงออ้อยเสียอ้อยเน่าได้ครับผม ต่อเลยครับ
อันนี้ใส่เลย
สีน้ำอ้อยนะครับดูสีน้ำอ้อย สีน้ำอ้อยอย่างสวยเลยครับ
นี่ใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลย
เดี๋ยวแค่แกชุดอะไรก่อนปล่อยไปเลยจ้ะ เองแค่ประคองมันให้มัน
แค่ประคองไม่ให้มันหักลงนะเฉยๆแค่นั้นเนี่ย
แค่ประคองเฉย
อันอันอันนี้ใส่ไปทางเราใช่ไหม
ใส่ได้เลยจ้ะ
ใหญ่พูด
ใหญ่ด็อกใส่ได้เลยแบบนี้ใส่ได้เลยถ้าแบบไอ้ตะกี้นี่นะใหญ่อยังงั้นนะเอาผ่าที่ด้วยใช้เครื่อง
เลยจ้ะ
ได้ถนอมเครื่องได้ดา
ใส่เองให้มันเป็นทางเหลืองของมันไปเลย
ใหญ่กันดิ
มันกับมันไม่แตก
จ้ะ
ยังไงก็แตกได้ก็ได้
อันใหญ่ก็แตกคือกันจ้ะมันจะกดแตกของมันอัตโนมัติเลยพ่อสิบแปดลูกปืนแล้วดูแห่งแห่งสนิทเลยนะ
ให้มันไหลของมันเองเองแค่
อืม
เองแค่ประคอง
ประคองมันไว้
อืม
มันเฉยๆเนาะ
จ้ะกันมันหักตกอะไร
ดูครับ
ปล่อยเลยจ้ะ
แต่แต่จริงพาดีกว่า
ปล่อยเลย
พาดีกว่า
ถ้าผ่ามันก็ดีแต่แต่เครื่องเราอะ
ปล่อยเลยจ้ะปล่อย
มันมันเครื่องยืดไม่ได้ไม่
จ้ะ
แต่ว่าถ้าเหมือนเหมือนถ้าผ่ามันขั้นง่ายกว่าเนาะ
ได้ไม่นี่แรง
จ้ะ
ผ่าหนึ่งเราดูแลเราได้ดูอ้อยด้วยว่าเน่าไม่เน่า
แล้วเครื่องมัน
อ๋อ
ประเด็นสำคัญครับ
อยู่ไหม
อ๋อ
จ้ะปล่อยไป
ถ้าเราผ่าเราก็จะเห็นอ้อยเน่าไม่เน่า
ต้องพาดีกว่า
ประสิทธิภาพเครื่องมันไปได้อยู่แล้วครับ
ก็ใส่เห็นไหม
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ลูกปืนนาน
ครับผม
ปล่อยมันเลยเองแต่มัน
ครับสนใจเครื่องติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์
ไป
หก สี่ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หกครับโก้โคราชครับขอบคุณครับ
ไม่ต้อง